กลับเข้าสู่เรื่องดังหลังข่าวกันต่อนะคะ มาถึงเรื่องของข่าวดีในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการนะคะ วันนี้รับเงินกันไปเรียบร้อยแล้ว หนึ่งหมื่น บาทเข้าบัญชีพร้อมเพย์หลายคนร้องไห้เลยนะคะ บอกว่าทั้งชีวิตไม่เคยจับเงินหมื่นที่เป็นเงินสดแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ
กลับมาครอบครัวเนี่ยอยู่กัน สามสี่ คนน่ะ ก็ได้หลายหมื่นนะ
อืม
แล้วบางคนเนี่ยบอกเลยเป็นลมเลยไม่ได้กินข้าวเลยดีใจมาก แล้วก็รีบไปร้านค้าเลยไปซื้อข้าวไปซื้อน้ำมันพืชไปซื้อของเลยฮะ
ค่ะ
อืม
วันนี้เป็นวัน kick off ที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรท่านก็เป็นประธานในการเปิด kick off กับการโอนเงินโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ซึ่งในกลุ่มของคนที่จะได้รับเงินตรงนี้ก็จะเป็นกลุ่มเปราะบาง กลุ่มเปราะบางที่รวมทั้งในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และในส่วนของผู้พิการรวมแล้ว สิบสี่จุดห้า ล้านคนเศษๆนะคะ วันนี้วันแรกที่โอนเงินไป เดี๋ยวจะมีวันที่เหลืออีก สาม วันด้วยกัน นายกบอกว่านี่เป็นการหมุนเงินเข้าสู่ระบบที่มอบให้กับคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดตอนนี้กันก่อน ก็คือกลุ่มเปราะบาง ผู้มีรายได้น้อยและคนพิการ เราเองต้องการจะสร้างเศรษฐกิจใหม่ ต้องการจะหารายได้รัฐบาลเองก็มีนโยบายที่ต้องการจะกระตุ้นเศรษฐกิจ มีมาตั้งแต่สมัยรัฐบาลของคุณเศรษฐาทวีสินนะคะ ก็ย้ำว่าเรื่องของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่ผ่านมามีหลากหลายโครงการไปแล้วจำกันได้ใช่ไหมคะ พักหนี้เกษตรกรก็ทำมาแล้ว กระตุ้นการท่องเที่ยววีซ่าฟรีก็ทำมาโดยตลอด วันนี้ค่ะ อันนี้มันจะเป็นอันนึงที่มันจะเป็นพายุหมุนที่จะเข้าสู่ระบบการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ทุกคนก็รับเงินเข้าไป ถือว่าประชาชนจะได้มีกินมีใช้ มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันนะคะ ส่วนดิจิตอลวอลเล็ตที่จะเป็นเฟสสอง ยืนยันได้เลยค่ะว่ามีแน่นอน แต่รายละเอียดเดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่ง ไฮไลท์ของวันนี้มันน่าจะอยู่ที่การที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้วิดีโอคอลคุยกับผู้ที่ได้รับเงินอืม
คุยกับ ผู้รับเงินหนึ่งหมื่นบาท
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศช่วงนี้นะฮะนายกได้พูดคุยกับผู้ที่รับเงิน
สวัสดีค่ะ จังหวัดไหนคะ
จังหวัดสมุทรสาครครับ
สมุทรสาคร เป็นไงได้ได้ได้หนึ่งหมื่นบาทตอนกี่โมง
เอ่อได้ตอนตีสามห้าครับ
โอ้ตีสามสิบห้าเลขเด็ดหรือเปล่า ให้ตีสามสิบห้านะ ดีใจไหม
ดีใจมากครับท่านนายก ขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ รัฐบาลก็ดีใจนะคะที่ได้ แล้วจะเอาใช้ไปทำอะไรบ้าง เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหม
ก็เอาไปใช้ เอ่อซื้อของจำเป็นในชีวิตประจำวันของผู้พิการครับ พวกแพมเพิร์สพวกข้าวสารอาหารแห้งพวกนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ดีเนาะได้ได้ซื้อได้เยอะเลยนะหนึ่งหมื่น
ครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ ขอให้มีความสุขนะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
มีอะไรมีอะไรอยากบอกไหมอยากบอกนายกอยากบอกรัฐบาลไหมมีไหมคะ
เอ่ออยากขอบคุณรัฐบาลและก็ขอบคุณพมจังหวัดสมุทรสาคร และก็ท่านรัฐมนตรีวราวุฒิศิลปอาชาครับ
อ่า นี่ท่านรัฐมนตรีอยู่ตรงนี้ด้วยเลยส่งขอดูหน้ารัฐมนตรีหน่อยได้ไหมกล้องไปดูหน้ารัฐมนตรีหน่อย
ต้องขอบคุณท่านนายกนะครับ แล้วก็คณะรัฐมนตรีทุกท่าน สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ ต้องขอบคุณ ต้องต้องขอบคุณท่านนายกแล้วก็รัฐมนตรีทุกท่านเลยนะครับ เพราะว่าทุกท่านนั้นมีส่วนในการที่จะช่วยอนุมัติ ต้องขอบคุณท่านนายกครับ แล้วก็ใช้เงินให้คุ้มค่านะครับ อย่าเพิ่งไปที่เจ้าทั้งหลายนะครับ เจ้านี้กับเจ้ามือไม่เอานะครับ
ขอบคุณนะคะ ดีใจที่ได้เจอเป็นกำลังใจให้รัฐบาลด้วย ขอบคุณค่ะ